Yourself and rise, rise. Make them remember you.
เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีแฟนๆจากเรื่องโบรูโตะและนารูโตะทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง 9298 CHANNEL นั่นเองนะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการวิเคราะห์แรงจูงใจที่คางูยะหักหลังอิชิกินะครับผมว่าเขาเนี่ยมีแรงจูงใจอะไรบ้างวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์เรื่องนี้กันนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ในมังงะตอนที่ 46 ที่ผมได้ลงไปเมื่อวานนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์ผมมากนะครับที่คางูยะเนี่ยเป็นฝ่ายเริ่มหักหลังอิชิกิก่อนเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยผมตกใจเป็นอย่างมากในตอนที่ผมนั้นได้แปลมังงะนั่นเองนะครับวันนี้เราเลยจะมาวิเคราะห์เรื่องนี้กันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องขอรบกวนเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วถ้ากดกันแล้วเนี่ยก็ไปดูในเนื้อหากันได้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะต้องขอย้อนความนิดนึงนะครับว่ามันมีเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับจากที่อามาโดะเนี่ยได้พูดนะครับว่าคางูยะลงมาบนโลกพร้อมกับอิชิกินะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็มีหนึ่งข้อวิเคราะห์แล้วนะครับงั้นเดี๋ยวเราลองไปฟังกันต่อไปนะครับแล้วจู่ๆเนี่ยคางูยะก็ได้เริ่มหักหลังอิชิกินะครับซึ่งอามาโดะเองเนี่ยก็ไม่รู้ถึงแรงจูงใจของคางูยะเลยนะครับว่าทำไมคางูยะถึงทำแบบนั้นไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่ามันเป็นความแค้นส่วนตัวหรือว่าเป็นความต้องการของตัวเขาเองกันแน่ซึ่งถ้าดูจากภาพนะครับอิชิกิเนี่ยเจ็บหนักมากถ้าไม่ได้เจอกับจิเกนเนี่ยอาจจะตายได้เลยนะครับแต่ก็ได้เจอกับจิเกนถึงได้รอดมาได้แล้วสภาพแบบนั้นนะครับถ้าไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนเนี่ยทำกันไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับวันนี้เราเลยจะมาทำการวิเคราะห์ว่าเหตุใดคางูยะถึงได้ลงมือหนักขนาดนั้นกับอิชิกินะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์เรื่องแรกกันก่อนเลยนั่นก็คือเรื่องการลงมาของทั้งสองคนนี้นะครับเขาเนี่ยบอกว่าลงมาพร้อมกันนะครับจากคำพูดของอามาโดะแต่ในภาคของนารูโตะเนี่ยเราเห็นคางูยะลงมาคนเดียวใช่ไหมครับที่เป็นแสงสีฟ้าซึ่งตรงนี้เนี่ยผมวิเคราะห์นะครับต้องย้ำว่าวิเคราะห์เท่านั้นนะไม่ได้มีการเปิดเผยมาในเนื้อเรื่องนะครับคนที่ฟังเนี่ยก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับแล้วถ้าใครไม่ใช่สายวิเคราะห์หรือว่าไม่ชอบในการมโนเนี่ยก็สามารถปิดคลิปไปได้เลยนะครับผมซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะมีแต่การวิเคราะห์เท่านั้นนะครับอ้าวงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันต่อเลยจากที่เราเห็นในภาคของนารูโตะว่าคางูยะเนี่ยลงมาเพียงแค่คนเดียวใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมขอวิเคราะห์ว่าอินชิกิเนี่ยน่าจะไปลงประเทศอื่นนั่นเองนะครับเพราะว่าญี่ปุ่นในสมัยก่อนเนี่ยก็ขึ้นชื่อในเรื่องของนินจาแล้วก็ซามูไรซึ่งในภาคของนารูโตะเนี่ยก็มีนินจาแล้วก็ซามูไร ผมเลยคิดว่าคางูยะเนี่ยน่าจะมาลงในประเทศญี่ปุ่นของโลกความเป็นจริงนะครับแล้วอิชิกิเนี่ยน่าจะไปลงประเทศจีนมากกว่านะครับเพราะว่าจิเกนเองเนี่ยมันไว้ผมเหมือนคนจีนในสมัยก่อนถ้าใครเคยได้ดูนะครับหนังจีนสมัยก่อนเนี่ยก็จะไว้ทรงผมเดียวกับจิเกนเลยนะครับนั่นก็คือถักเปียยาวๆทางด้านหลังนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องขอแก้นิดนึงนะครับที่ผมเนี่ยเคยบอกทุกคลิปเลยนะครับว่าโลกของจิเกนแล้วก็โลกของนารูโตะเนี่ยอยู่คนละมิติกันจริงๆแล้วเนี่ยในตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยแล้วนะครับว่าเขาลงมาที่โลกนี้เนี่ยพร้อมกันนั่นเองนะครับซึ่งน่าจะอยู่คนละประเทศหรือว่าคนละทวีปมากกว่านะครับผมแล้ว10หางที่มันมี2ตัวเนี่ยก็เพราะว่าโอซึซึกิ1คนนะครับต้องรับผิดชอบสัตว์หาง1ตัวหรือว่าต้นไม้เทพเจ้า1ต้นนั่นเองนะครับลงมา2คนเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบต้นไม้เทพเจ้า2ต้นนะครับหรือว่า10หาง2ตัวนั่นเองเพราะว่า10หางเนี่ยถือว่าเป็นต้นอ่อนของต้นไม้เทพเจ้านั่นเองนะครับผมซึ่งก็แบ่งกันไปคนละตัวนั่นเองนะครับรับผิดชอบกันไปเลยคนละตัวนะครับผมแล้วบวกกับว่าโลกเนี่ยมันเป็นดาวเคราะห์ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่พอสมควรนะครับซึ่งผมมองว่าตัวเดียวเนี่ยอาจจะดูดพลังงานหรือว่าดูดพลังชีวิตของโลกเนี่ยไม่หมดจึงได้ส่งลงมา2ตัวนะครับผมแล้วก็ได้ส่งโอซึซึกิลงมา2คนนั่นเองนะครับแล้วก็ได้ทำการรอเก็บเกี่ยวผลไม้จักกะนั่นเองนะครับซึ่งการวิเคราะห์แรกเนี่ยก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์การลงมาของทั้งสองคนนี้ว่าทำไมเขาถึงได้แยกกันนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราก็ไปต่อที่การวิเคราะห์ที่2กันเลยนะครับว่าเหตุใดหรือว่าแรงจูงใจอะไรที่ทำให้คางูยะเนี่ยหันกลับมาเล่นงานอิชิกิจนเกือบตายนะครับผมเราก็จะมาทำการวิเคราะห์เรื่องนี้กันเป็นเรื่องที่2นั่นเองนะครับจากในภาคของนารูโตะนะครับผมในช่วงที่ย้อนอดีตของคางูยะเนี่ยเราก็ได้รู้แล้วใช่ไหมครับว่าความใฝ่ฝันทั้งหมดของคางูยะเนี่ยคือเขาต้องการที่จะได้รับสันติภาพนั่นเองนะครับผมแล้วพอเขาได้ผิดหวังกับความรักหรือว่าคนที่เขารักเนี่ยอย่างเทนจิเนี่ยตามไล่ล่าเขานะครับในช่วงสุดท้ายของการย้อนอดีตของคางูยะเนี่ยที่ทำให้คางูยะนั้นต้องวิ่งไปถึงต้นไม้เทพเจ้าแล้วก็ได้กินผลไม้จักกะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยใช้อ่างจันทานิรันดร์เนี่ยกับทุกคนนะครับแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยอยู่ในห้วงแห่งความฝันนั่นเองนะครับแล้วก็ได้ปฏิญาณกับตัวเองนะครับว่าเขาจะสร้างโลกใหม่ไปกับลูกๆของเขานะครับโลกที่ไร้สงครามไร้การต่อสู้นั่นเองนะครับแล้วถ้าใครขัดขืนเนี่ยเขาจะจัดการให้หมดนั่นเองนะครับซึ่งนี่เนี่ยก็สามารถโยงไปในการต่อสู้กับอิชิกิได้เลยนะครับผมเพราะว่าคางูยะเองเนี่ยก็น่าจะรู้ถึงนิสัยของอิชิกิแล้วนะครับว่าเขาน่าจะไม่ยอมให้คางูยะเนี่ยสร้างโลกใบนี้แน่นอนนะครับผมแล้วคางูยะเนี่ยก็น่าจะทำการต่อสู้กับเขานั่นเองนะครับแล้วดูเหมือนว่าคางูยะเนี่ยจะมีพลังมากกว่านะครับเพราะว่า ได้กินผลของต้นไม้เทพเจ้าไปแล้วนั่นเองนะครับก็มีพลังแล้วก็มีจักระที่มากกว่าอินชิกิอย่างแน่นอนนะครับผมก็เลยจัดการให้อินชิกิเนี่ยเป็นแบบนั้นนะครับแล้วคางูยะเองเนี่ยก็น่าจะรู้ด้วยนะครับว่าอินชิกิเนี่ยยังไม่ตายนะครับเขาจึงได้คิดจะสร้างกองทัพเซตสึขาวนะครับเพื่อที่จะมารับมือกับอิชิกินะครับผมแล้วก็อาจจะรวมไปถึงพวกโอซึซึกิที่กำลังจะลงมารับเขาด้วยนะครับเพราะว่าถ้าพวกนั้นลงมาเนี่ยก็ต้องร่วมมือกับอินชิกิอยู่แล้วใช่ไหมครับถ้าอินชิกิยังอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ลำบากของคางูยะมากถ้าคางูยะไม่จัดการอินชิกิก่อนที่พวกโอซูซูกิ3คนนั้นจะลงมานะครับซึ่งนี่ก็จะเป็นภาพที่อยู่ในการย้อนอดีตของคางูยะแล้วก็เซียน6วิถีนั่นเองนะครับซึ่งการวิเคราะห์นี้นะครับก็จะแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าคางูยะทำไปเพราะความปรารถนาของตัวเขาเองนั่นเองนะครับไม่ได้ความแค้นส่วนตัวอะไรเลยนะครับเพราะว่าคางูยะเนี่ยต้องการที่จะได้สันติภาพนะครับแล้วก็เขาเนี่ยรักโลกใบนี้มากนะครับผมเขาจึงได้อยากจะทำให้โลกใบนี้เนี่ยไม่มีสงครามไม่มีการต่อสู้นั่นเองโดยใช้ตัวเขาเนี่ยเป็นศูนย์กลางของพลังนะครับผมซึ่งถ้าเขาเอาชนะอิชิกิได้นะครับเขาเนี่ยก็จะได้ครอบครอง10หางถึง2ตัวเลยทีเดียวแล้วพลังของเขาเนี่ยก็จะมากขึ้นกว่าเดิมพร้อมที่จะรับมือกับไอโอซูซูกิที่กำลังจะลงมารับเขาด้วยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าคางูยะเนี่ยน่าจะคิดประมาณนี้นะครับเขาจึงได้หันกลับไปเล่นอิชิกินะครับให้ถึงแก่ความตายแต่มันกลับไม่ตายนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เลยลามมาถึงภาคโบรูโตะที่ตอนนี้อิชิกิเนี่ยเป็น last boss อยู่นั่นเองนะครับและผมคิดว่าคู่นี้เนี่ยน่าจะมีการ rematch นะครับผมหรือว่าน่าจะมีการย้อนกลับมาสู้กันใหม่นั่นเองเพราะว่าจากคำพูดของอามาโดะนะครับว่าพวกโอซูซูกิเนี่ยมีวิธีฆ่าอยู่นะครับแล้วคางูยะเองเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ตายนะครับเพราะว่าเขาเพียงแค่โดนปิดผนึกเท่านั้นเองเขาก็ยังมีโอกาสที่จะย้อนกลับมาฆ่าอินชิกิได้ใหม่นะครับถ้ามีใครไปเปิดผนึกให้เขาเหมือนตอนมาดาระนะครับที่โดนเซตสึดำหลอกจนสามารถเปิดผนึกให้คางูยะเนี่ยกลับขึ้นมาบนโลกได้ใหม่นะครับผมซึ่งนี่ก็อาจจะต้องลุ้นกันหน่อยนะครับว่าใครจะเป็นคนเปิดนะครับหรืออาจจะไม่มีการเปิดก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอามาโดะกำลังจะสอนวิธีฆ่าพวกโอซูซูกิอยู่นะครับแล้วก็อาจจะไม่ต้องพึ่งคางูยะเลยก็ได้นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือใครไม่ชอบอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรเนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับก็ต้องขอให้รอกันก่อนสักนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังคาอยู่ในโปรเจกต์ของเหล่าคาเงะอยู่เลยนะครับเพิ่งจะจบแค่โฮคาเงะเองนะครับยังไม่ได้ไปหมู่บ้านอื่นเลย ขอเก็บหมู่บ้านอื่นให้หมดก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ต้องขอโทษด้วยที่พวกคลิปของโฮคาเงะเนี่ยบางตัวก็ลืมใส่วิชาที่เขาเคยใช้นะครับผมก็ต้องขอโทษจริงๆอย่างนารูโตะอย่างเงี้ยลืมใส่วิชาเซียนเข้าไปนะครับแล้วก็คากาชินี่ก็ลืมใส่ที่เขาใช้กระสุนวงจักรเข้าไปนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะจุดนี้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ